สวัสดีครับเพื่อนๆชาว KoffeeWanderlust นะครับผมฟิตรี่นะครับจากหัวใจสะพายเป้ Channel นะครับได้มาเจอกับเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้นะครับเรามีของเล่นตัวใหม่มานั่นก็คือ Staresso SP สามร้อย นั่นเองนะครับเพื่อนๆก่อนอื่นนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามหัวใจสะพายเป้ Channel ด้วยนะครับสำหรับเครื่อง Staresso SP สามร้อย นะครับต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะครับมันเป็น Manual Espresso นะครับก็คือหมายถึงว่าเราสามารถสกัดช็อตกาแฟ Espresso โดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลยนะครับอ่าตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสกัดช็อตช็อตแรกของผมกันเลยนะครับเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าเครื่องนี้ผมได้มาแล้วนะครับ แล้วก็มีการตรวจสอบอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้เริ่มสกัดช็อตเลยนะครับ ครั้งนี้นะครับผมจะมาสกัดช็อตพร้อมกันกับเพื่อนๆเลยนะครับ อ่าเรามาดูกันนะครับว่าข้างในเป็นยังไงนะครับอ่าจึ๊บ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 มันจะค่อยๆเลื่อนนะเหมือนอิเล็กทรอนิกส์ปึ๊บ <laughs> นี่ครับ และนี่ก็เป็นคู่มือนะครับ บอกเลยว่าอ่านคู่มือแล้วน้ำตาจะไหลนะครับ มีภาษาจีนและภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลยนะครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวเรามาดูพระเอกของเรานะครับ นี่เหมือนกับ หุ่นยนต์เลยทีเดียวนะฮะ นี่นะข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราเป็นรุ่นอัปเกรดแล้วนะครับ ตัวขาจะถอดได้แล้วก็เป็นสีดำนะครับ แปลงร่าง นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆ และข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นถ้วยรองช็อตนี่ ทันแทนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาสกัดช็อตกันนะครับ เลยนะครับ ผมจะต้อง warm กระบอกของตัวตัว Staresso ก่อนนะฮะนี่ ข้างในให้เพื่อนๆดูมันเป็นอย่างนี้นะฮะ อย่างดีนะครับ อันนี้เป็น food grade นะครับโอเค แล้วเราเนี่ยวิธีการนะฮะ นี่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เราก็ใส่น้ำร้อนไปก่อน อันนี้เรา warm ก่อนนะครับ จริงๆ ผมอยากจะล้างมันออกสักทีหนึ่งก่อน เพราะว่าอันเนี้ยยังไม่ได้ใช้เลยนะฮะ ขอย้ำอันนี้ผมใช้ครั้งแรกพร้อมๆเพื่อนๆเลยนะฮะ อันนี้เราลองกดน้ำร้อนออกมาก่อนรอบหนึ่งนะ นี่อ๋อมีมันก็ตึงมือดีเหมือนกันนะ อันนี้เราก็ล้างก่อน <coughs> อืม เรียบร้อย เพื่อนๆเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ เดี๋ยวเราชั่งกาแฟก่อนนะฮะ เราใช้กาแฟประมาณ สิบแปด กรัมนะฮะ ซึ่งตอนนี้นะฮะ เราใช้กาแฟของทาง Staresso ที่เขาแถมมาให้เรานะครับ อ่า นี่ นี่เขาบดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ ถามว่าระดับการบดมีผลไหมก็มีนะฮะ อันนี้จริงๆแล้วก็ต้องดูขึ้นอยู่กับเมล็ดกาแฟด้วยนะครับ อันนี้เราใช้ของเขาไปก่อนนะฮะ เราก็เอา tamper จริงๆ tamper นี้เป็น tamper ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร นะฮะ จริงๆแล้วมันต้องใช้ตัว ห้าสิบสาม ตอนนี้เรามี ห้าสิบเอ็ด เราก็ใช้ ห้าสิบเอ็ด ไปก่อน กดประมาณหนึ่ง ให้หน้ามันเรียบนะฮะ ใช้ได้ใช้ได้ ประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่ชัวร์ใช้นี้ต่อนะฮะ นี่เขาเอามาให้แล้ว นี่ประมาณนี้นะครับ โอเค ใส่ไว้ที่นี่ รัม ก็ ประกอบร่าง นะครับ อ่า โอเค น้ำเดือดได้ที่แล้วนะครับ โอเคเลยนะ ปิดนี่ก่อน มันจะมีเส้นข้างในอยู่สองเส้นนะฮะ แล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะเห็นไหมนะฮะ เดี๋ยวเราใส่เส้นล่างประมาณ แปดสิบมิลลิเมตร โอเค ต้องลองก่อนนะฮะ ตื่นเต้นนะครับ อันนี้คือช็อตแรกของเราเลยนะฮะ ต้องทำการ pre-infuse ก่อนนะครับ ก็คือทำให้มันตึงมือก่อนนะ อันนี้ก็กดไปปกติ จนมันเกิดแรงดัน เนี่ย กดไปเรื่อยๆฮะ มันจะยังไม่ออกแน่นอนนะฮะ อันนี้ เนี่ยมันจะเริ่มตึงแล้ว อันนี้ทิ้งไว้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ทีนี้เราก็เริ่มเลยฮะ อืม หอมเชียว น่าจะหมดแล้ว อ่า เดี๋ยวเราลองดูนะครับ อืม crema ออกมาสวยใช้ได้เลย นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เราใส่น้ำน้อยนะฮะ ใส่เส้นล่างนะครับ ช็อตเลยออกมาได้ประมาณหนึ่งช็อตนะครับ นี่ นี่ให้เพื่อนๆดูนะฮะ นี่ครับผมเพื่อนๆ และนี่เป็นช็อตแรกของเรานะครับสำหรับ SP สามร้อย นะครับ Staresso SP สามร้อย นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราจะมีคลิปเกี่ยวกับ Staresso ออกมาเรื่อยๆให้เพื่อนๆได้รอติดตามชมกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับ KoffeeWanderlust นะครับ สวัสดีครับ